น้ำร้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวแท้ 100% นะคะ แล้วก็ ดอกเกลือนะคะ แล้วก็คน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 เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เฉาก๊วยลงไปนะคะ จำนวนตามที่เราชอบเลยนะคะ เมื่อใส่เฉาก๊วยลงไปแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งป่นนะคะ น้ำแข็งบดนะคะ ถ้าเกิดได้น้ำแข็งป่นที่เป็นลักษณะเกล็ดหิมะ อันนั้นก็จะยิ่งอร่อยนะคะ นี่ใส่ไปเลยนะคะ พูนๆให้เย็นๆเลย ลำดับสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ แช่ดัน เฉาก๊วยกะทิสดนะคะ อร่อยมาก